ต้นกงนะครับ แถวภาคเหนือ แต่ภาคอื่นไม่รู้เรียกอะไรนะครับยังสดๆอยู่เลย แต่ว่าบ้านผมนี่มันเยอะนะครับ ตอนนี้ ก็สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับผมจอมยุทธอีกแล้วนะครับ วันนี้ ก็วันนี้ไม่มีอะไรทำนะครับ ก็กลับจากไร่มาเหนื่อยๆก็ มาพักผ่อนที่ไร่ของชาวบ้านบนนี้นะครับ บนนี้ก็ วิวสวยดีแล้วก็อากาศดีด้วย ผมก็เลยมาพักแป๊บหนึ่งแล้วก็กะว่าจะพาทุกคนมาดูไร่ข้าวโพดของชาวบ้านที่นี่ด้วยนะครับ ว่าเขาทำกันเยอะหรือเปล่านะครับ ก็ เหนื่อยๆจากทำไร่นะครับ ก็เลยแวะมาแป๊บหนึ่ง ก็ไม่ได้เข้าป่านะครับ ช่วงนี้ ก็เลยพาทุกคนมาดูไร่ของชาวบ้านอย่างเดียวเลยนะครับ ก็ได้พักผ่อนแป๊บหนึ่ง ให้หายเหนื่อยจากการทำไร่วันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดู ไร่ข้าวโพดของคนที่นี่นะครับ ฝั่งนู้นเลยบนสันเขานู้นเลยนะครับ ว่าที่นี่เขาทำข้าวโพดกันเยอะหรือเปล่านะครับ ก็พาไปดูวิวแถวๆนู้นด้วยนะครับ ว่าวิวจะสวยหรือเปล่านะครับ โอเคไปกันเลยนะครับ ก็รถผมจอดตรงนี้เลยนะครับ ก็ตรงนี้เป็นไร่มะเขือของชาวบ้านที่นี่ที่เขาปลูกตอนหน้าฝนนะครับ ตอนนี้ก็ วายไปหมดแล้วครับเหลือแต่เศษแดงๆลูกที่ ไม่ค่อยดีแล้วครับ ไม่ดีแล้วนะครับเขาไม่เก็บกันแล้วแบบนี้นะครับ นี่เลย โอ้แล้วเขาก็เททิ้ง กลางถนนนี่เลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู นี่เลยนะครับ ที่เขาเททิ้ง ก็ที่ไม่ดีนะครับ ที่เขาเททิ้งนะครับผม นี่เลยก็กิโลอะไร แปงอะไรเขาก็ยังอยู่ที่นี่นะครับ นี่ครับโอ้โหเรือแดงๆเต็มเลยนะครับ นี่ว่าถ้าใครจะกินก็ยังมากินได้อยู่นะครับพรุ่งนี้ยังสดๆอยู่เลย แต่ว่าบ้านผมนี่มันเยอะนะครับ ตอนนี้มันก็เลย ไม่ค่อยมีคนสนใจกัน เพราะว่าถ้าในเมืองนี่โอ้โหแพงแน่นอนนะครับ ผมจะพาทุกคนขึ้นไปตรงนู้นนะครับ ตรงสันเขานู้นเลย ครับก็ตอนนี้ ผมก็พาทุกคนมาถึงบนสันเขาสูงสุดของจุดนี้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวให้ทุกคนดูรอบๆแถวนี้เลย ว่าโอ้โหชาวบ้านแถวนี้เนี่ย เขาทำไร่ข้าวโพดกันนะครับ แล้วก็ไร่ผักบ้างบางส่วนนะครับ ตรงนี้บริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวนี่เป็นทางไป ข้างล่างอีกนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่ต้องไม่ต้องเดินไปแล้วนะครับเดี๋ยว มาอยู่บนนี้ส่องให้ดูก็พอแล้วเพราะว่าโอ้โหเวลาเดินขึ้นมาเหนื่อยมากนะครับเดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ก่อนดีกว่านะครับฝั่งขวานี้โอ้โห วิวก็สวยงามมากเลยนะครับตอนนี้ก็เย็นๆนะครับประมาณบ่ายสามนะครับตอนนี้ ก็ตรงนี้เป็นแนวเขตของ ไร่ชาวบ้านนี่นะครับดูเลยครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนี่เลย ข้างซ้ายนี่เป็นเจ้าหนึ่งข้างขวาเป็นอีกเจ้าหนึ่งครับตรงนี้ไปนู่นเลยเป็นแนวแบ่งเขตนะครับ แล้วข้างล่างนู้นนะครับโอ้โหข้างล่างนู้นเลย เป็นไร่ผักแล้วก็ไร่ข้าวโพดอีกเยอะแยะเลยนะครับ โอ้แล้วก็ตอนนี้ รู้สึกว่าได้ยิน เสียงเครื่องปั่นน้ำข้างล่างนู้นด้วยนะครับ นู่นเลย ไร่ผืนนู้นนะครับกำลังปั่นน้ำใส่ผักกันนะครับ เป็นผักกาดลุยนะครับแล้วก็มีกระหล่ำหน่อยนึงนะครับผมข้างล่างนู้น โอ้แล้วก็วิวแถวนู้นนะครับโอ้โห สวยงามมากเลยนะครับนู่นเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เย็นมากแล้วพระอาทิตย์ก็จะ หายไปฝั่งนู้นนะครับแล้วก็ มันจะสะท้อนแสงมาทางนี้มันก็เลยมองไม่เห็นฟากนู้นนะครับ แล้วก็ไร่ข้าวโพดทั้งนั้นเลยนะครับข้างล่างนู้น ตั้งแต่เขาลูกนู้นนะครับโอ้โห ยันตรงนี้เลย ไปเรื่อยๆเลยนะครับโอ้โห นี่นะครับ แล้วตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็โอ้โหยังเป็นไร่ข้าวโพดอยู่นะครับ ก็ตอนนี้ยังแห้งไม่สนิทนะครับข้าวโพด ใบเขียวๆแบบนี้เลยนะครับตอนนี้ ก็ร้อยใบมัน เป็น นี่นะครับแห้งแบบนี้ก่อนทั้งต้นนะครับแล้วก็ผมจะเก็บไปขายได้นะครับเพราะตอนนี้ความชื้นมันเยอะนะครับ โอ้ถ้ามีเวลาอยู่เนี่ยผมจะ นั่งอยู่แถวนี้ ให้เพื่อนๆได้ดูพระอาทิตย์ตกนะครับแต่ว่าไม่มีเวลานะครับช่วงนี้ ต้องรีบกลับบ้านไปอีกนะครับก็ วันนี้ก็พาทุกคนมาดู ว่าชาวบ้านที่นี่ครับเขาทำอะไรกันนะครับทำอาชีพอะไรกันก็ส่วนมากก็เป็นพวกพืชผักแล้วก็ พวกข้าวโพดอะไรพวกนี้นะครับเป็นพืชไร่นะครับข้าวโพด ครับก็หลังจากที่เราดูฝั่งนี้เสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูฝั่งนู้นอีกนะครับ ว่า เป็นยังไงบ้าง โอ้ตอนนี้ก็มาถึง บนถนนอีกครั้งนะครับ ให้ดูรอบๆข้างๆของนี้เลย ก็ข้างๆนี้ก็ยังเป็นข้าวโพดอยู่นะครับ โอ้จะให้ดูอย่างนี้เลยนะครับ โอ้ ข้างหลังผมนู้นนะครับ ยังเป็นข้าวโพดอยู่อีก ครับผม โอ้ ก็ตรงนู้นนะครับเป็นป่าแล้วนะครับแถวนู้นเป็นป่าแล้วแล้วก็มีไร่ ข้าวโพดตรงนี้หน่อยหนึ่งแล้วก็ฝั่งนี้ตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับ ก็แถวนี้บริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็เป็น ไม่ได้ทำอะไรนะครับปีนี้ก็ข้าวโพดก็เป็นข้างล่างอีกหน่อยนึง ก็รถผมจอดอยู่ตรงนู้นนะครับที่เมื่อกี้ผมนอนอยู่ตรงนู้นมาพักผ่อนตรงนู้นนะครับแล้วค่อยเดินมาตรงนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดู อีกมุมข้างล่างที่ผมบอกว่าจะไม่เดินลงไปนะครับเดี๋ยวผมจะส่องบนนี้ให้ดูนะครับ ก็นู่นเลย โอ้นู่นนะครับที่ ต้นไม้มันก็เป็นข้าวโพดอย่างเดียวนะครับเขาลูกนู้นฝั่งนู้นด้วยนะครับโอ้เกือบ เกือบสุดภูเขาอะครับ ก็ที่นู่นเป็นทางมีทางมาจากทางตรงที่นู่นนะครับ นี่เห็นขาวๆนะครับเป็นก้อนหินที่เขาขุดไปทำทางลุกลังอะไรแถวนี้นะครับผม โอ้ย ก็ตอนนี้ข้าวโพดทั้งมีทั้งยังแห้งแล้วก็ยังไม่แห้งนะครับผม ก็ที่เมื่อกี้ผมให้ดูก็คือใบเขียวๆอยู่เลย บางต้นนะครับก็เขาจะรอนู่นนะครับ กุมภามีนานนะครับกว่าจะเก็บเกี่ยว โอเคก็ตอนนี้เราก็เดินกลับแล้วนะครับ ก็ถ้ามีเวลาเนี่ยผมจะให้ดูน้ำพระอาทิตย์ตกเหมือนเมื่อกี้ที่ผมบอกไว้เลยแต่ว่า ตอนนี้เหลืออีกนานครับกว่าจะมืด ก็กว่าพระอาทิตย์จะตกครับเหลือประมาณอีกสองชั่วโมงนะครับตอนนี้ ก็เลยไม่รอแล้วนะครับอยู่ไปก็ โอ้ยนานเปล่าๆนะครับ แล้วก็บนนี้ลมแรงด้วยไม่แน่ใจว่า กล้องของผมรับได้เสียงลมหรอนะครับถ้ารับได้เสียงลมก็ขออภัยด้วยนะครับมัน มีเสียงลมบุมบุมบุมนะครับเพราะนี่อยู่บนเขานะครับ อุ้ย ใจรถผมตกนะครับเมื่อกี้ ดีนะมาเจอนะครับ อย่างงั้นนี่ ไม่ได้กลับบ้านเลย โอ้แล้วก็เมื่อกี้ผมทำตอนผมมาเนี่ยผมให้ทุกคน ผมลืมให้ทุกคนดูต้นนี้นะครับ ผมให้ดูโอ้ต้นต้นนี้เลย นี่ครับ นี่เขาเรียกว่า ต้นกงนะครับแถวภาคเหนือแต่ภาคอื่นไม่รู้เรียกอะไรนะครับ คือเขาเอาไปทำไม้กวาดนะครับส่วนบ้านผมเรียกง่ายๆนะครับหญ้าไม้กวาดแค่นั้นเองนะครับผม ก็นี่นะครับถ้าใครไม่เคยเห็นก็นี่เลย ต้นกงหรือว่าหญ้าไม้กวาดต้นนี้งออ่อนอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูต้นแก่สักหน่อย ข้างหลังนี้นะครับที่ต้นนี้เมื่อกี้ผ่านมาแล้ว นี่เลย ต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็ ยังไม่แก่มากเท่าไหร่ ก็เวลาหน้าแล้งเนี่ยเขาจะเวลามันแก่เต็มที่เนี่ยหน้าแล้งนะครับเขาจะมาตัดไอ้พวกนี้ไปทำเป็นไม้กวาดนะครับผม ก็นี่ถ้าโอ้โหบางภูเขานี่เป็นภูเขานะครับก็ตรงนี้เป็นภูเขา ทั้งภูเขานะครับมีแต่กงทั้งนั้นเลย ก็บริเวณที่เขาไม่ปลูกข้าวโพดกันนะครับโอ้โห แบบนี้ครับยังอ่อนๆนี่โอ้โห ถ้าใครไม่เคยเห็นต้นกงนะครับนี่เลยให้ดูข้างหลังผมนี่ ครับโอ้โหเป็นดงนะครับผม เยอะมาก แต่ดูอยู่ที่ใครจะตัดไม่ตัดนะครับแต่ทุกๆปีผมก็ไม่ตัดนะครับผม เพราะว่าโอ้โหตัดเหนื่อยมากๆ แล้วก็หนึ่งร้อยตัวเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะคิดประมาณ เท่าไหร่นะสิบห้าหรือยี่สิบบาทนี่แหละครับ นี่ครับโอ้โห นี่ให้ทุกคนดูนี่เลย โอ้นี่ก็เริ่มแก่แล้วนะครับมันมันเริ่มมี ไอ้ลูกแก่ๆแบบนี้นะครับนี่นี่เลย ไอ้ดอกแก่ๆเริ่มแก่แล้วครับ คือดอกนี้ร่วงไปตรงไหนเนี่ยมันจะ เป็นต้นใหม่ตรงนั้นเลยนะครับ โอ้ดูสิครับเป็น ล้านล้านดอกนะครับตรงนี้ภูเขานี้นะครับนี่ เลย นี่ครับ แล้วก็ตรงนู้นด้วยตรงนู้นที่ ไร่มะเขือเขาฝั่งนู้นนะครับเป็นโอ้โหกงทั้งนั้นเลยนะครับโอ้โห ก็ภาคเหนือโด่งดังเรื่องกงมากเลยนะครับ ก็ส่วนมากเขาเอาไปทำไม้กวาดทั้งนั้นเลย ไม้กวาดทำความสะอาดบ้านอะไรพวกนี้นะครับ นะครับข้างหลังนี้เลยแต่ตรงนี้เป็นไร่แล้วนะครับตรงนี้เป็นไร่แล้ว ฟากนี้ไปนู่นนี่โอ้โหกงทั้งนั้นเลยนะครับ ก็โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เลยนะครับก็สั้นๆแบบนี้เลย ก็ยังไม่ได้เข้าป่านะครับวันนี้ก็เลย พามาทุกคนมาดูไร่ข้าวโพดของชาวบ้านว่าที่นี่เขาทำกินกันยังไงนะครับแล้วก็ผมมาพักผ่อน แถวไร่ของชาวบ้านนี้แป๊บหนึ่งนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็จะกลับแล้วนะครับผมเย็นแล้ว ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยแล้วก็คำติชมทั้งหลายด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เลยนะครับสั้นๆแบบนี้เลยก็ขอบคุณมากๆครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม